วันนี้พามาทำคุกกี้ธัญพืชกินกันนะคะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ทำเป็นครั้งแรกนะว่ากินได้หรือเปล่ามาดูกันนะ เทธัญพืชทุกอย่างที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้านะ อันนี้เรามีข้าวโอ๊ตแล้วก็ข้าวโอ๊ตแบบละเอียดนะ เม็ดอะไรนะ เม็ดฟักทองเหรอ อัลมอนด์เอย ลูกเกดเอย แล้วก็นี่ที่สำคัญเนยถั่วใส่ไปเลยจ้า น้ำผึ้งจ้ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ไข่ขาวนะ จากนั้นเราก็มาขยำขยำให้เข้ากันนะ ขยำจนกว่าจะเข้ากันจับที่จะสามารถปั้นเป็นรูปได้นะ นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปั้นเป็นรูป เพื่อจะเอาไปอบในหม้ออบลมร้อนนะ ปั้นไปจ้ะ ปั้นไปจนกว่าจะเสร็จจ้ะ ปั้นไปเลย นี่เสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปเข้าอบลมร้อน ได้มารูปร่างแบบนี้ เริ่มไหม้นิดหน่อยนะ ใช้ไฟแรงไป แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าใช้ไฟอ่อนกว่านี้ ชิมแล้วรสชาติโอเคนะ แต่ว่าพอกินข้ามวันอีกวันหนึ่งรู้สึกแข็งอ่ะ เดี๋ยวมาปรับสูตรใหม่ดีกว่า